อันก็ต้องสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับดื้อนะครับสวัสดี เอฟ ซี เฮียโจนะครับผมสวัสดีนะครับผมนะลูกสมุนของโคตรเซียนสุผู้สุคนนะครับผมนะเอานะครับผมเรามาต่อกันนะครับผมจากทุน สี่พัน ปั้นมา หนึ่งแสน นะครับพี่น้องมา มา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับมาต่อเนื่องกันเลยแล้วกันนะครับผมว่าจะไปสุดจุดหมายที่เท่าไหร่นะครับผม ห้องนี้ถือว่าห้องเข้าตัดนะครับผมนะตัดต่ำไปก่อนแล้วกันนะครับผมนะ ก็อย่างที่เห็นนะครับผมสูงก็ค่อนข้างที่อยู่ห่างไกลความเจริญสักนิดหนึ่งนะครับผมดังนั้นก็ต่ำเข้าตรงกลางแล้วก็มีสิบเอ็ดปะปนนะครับเฮียก็จะคิดซะว่าเป็นเข้าสามสี่ตัดแล้วกันเนาะ เอามา เอี่ยวสามนะครับผมติดเบิ้ลไปหน่อยนะครับผมเปิดแรกครับ
หนึ่ง หนึ่ง สาม
เส้นทางนี้อีกยาวไกลครับพี่น้องนะ ของจริงก็ต้องเล่นไปด้วยทำให้ดูไปด้วยนะครับผมแล้วก็ต้องแตกหนักด้วยนะครับผมนะนะครับแตกร้อยสองร้อยโมเมนต์โคเซียนนะครับ <laughs> แต่เอาสูตรนี้ไปใช้กับไอ ใช้กับไอทุนน้อยๆก็ได้นะครับเอามาตั้งต่ำแล้วกันพี่น้อง มาดูทางต่ำว่าจะแตกไหมนะครับผมนะ แต่แตกก็คือแตกนะครับพี่น้องครับบ่แตกก็คือบ่แตกนั่นแหละครับ <laughs> ไม่มีอะไรในกอไผ่เอาเปิดมาน้องลาว่าจังไหนแนวนี้แนวนั้น เอียว หกสองเอียวเตะคล้องกระดวงผู้นะครับผู้คือคูณจดสวดครับคูณจดจวดหมื่นเจ็ดแล้วครับพี่น้องเออคือนะครับ
หนึ่ง สอง หก
มาแล้วครับผมหมื่นหาครับเออแสนหาครับเงี้ยวไป เห็นมั้ยล่ะครับผมนะ เอาเฮียก็ว่าต่ำเหมือนเดิมครับผมเขาต่อไปนะน้องหมวยเนาะอย่ามาทำหน้าตาเซ็กซี่ใส่เฮียนะ <laughs> เฮียผมมักได้ล่ะ หน้าตาสะสวยของหน่วยไม่สามารถที่จะทำให้เฮียบวกได้นะ นะครับบอกไว้ก่อน <laughs> เอามานี่ลงต่ำครับผม ตั้งได้กว่ากันไปนะครับผมนะ ก็เล่นง่ายๆนะครับผมเขาสูงตัดนะครับรูปแบบที่เปลี่ยนแปลงนะครับผมนะ เล่นง่ายๆครับผมเขานี่เอาห้าอะไรเจ้าหมวย ห้าสามสวงก็เต็มคลองกระดวงหมดแล้วครับอือหือสี่จุดพี่น้อง
สอง สาม ห้า
เน็ตเนียนนะครับอือหือเสียงเก้ากระเด้าเวหาครับพี่น้องเลย นี่นะครับนี่มาจากทุนสี่พันนะเนี่ยนะครับผมทำไปเลี่ยนไปนะครับ นะครับผู้ใดยังบ่ทันได้เบิ่งคลิปเมื่อวานนี่ก็ไปเบิ่งโหลดนะครับผมนะ เอา ต่อไปเฮียเราสีล่องตัดสูงเบิ่งนะครับพี่น้อง เอานะครับว่าไฮโลมันหน้ามันตัดนะครับพี่น้องนะ ก็ตามนั่นแหละนะครับผม เฮียว่ามันตัดก็คือมันตัดนั่นแหละเดี๋ยวไปถามอย่างไรเถอะไปไล่เบิ่งคลิปเอา <laughs> เอาน้องหมวย ทางที่ดีคือทางลาดยางโบกปูนนิดหนึ่งเอามามาเบิงยางมาตอย ขอดูยางมาตอยน้องหมวยหน่อยละแกนว่ายังไงห้านำครับผม อ่ะสามสี่ห้าแล้วก็เตะห้องกระดองบัวแล้วครับอือเนี่ยครับเสียงหลงเลยพี่พี่น้องสี่จุดครับอือคือห้าหมื่นสองแต่ละดอกบอกว่าจุกครับข้ามไปที่สองแสนแล้วครับพี่น้องนะ
ห้า
ทุกอย่างมันสามารถเป็นไปได้นะครับ <laughs> บทธรรมดาครับโอ้ยโอ้ยไม่ธรรมดาโอ้ยโอ้ย <laughs> เอาต่อไปเฮียว่าลงต่ำครับพี่น้องเพราะว่าสูงมันอยู่ห่างไกลความเจริญนะครับก็อย่างนี้เฮียบอกนะครับผมนะจับจังหวะให้เป็นเล่นให้เป็นนะครับผมไม่ใช่ว่าหน้าเต๋าอย่างนี้ก็สวนสูงอย่างเดียวเรียบร้อยนะครับผมไปคุยลากลากมะม่วงนะครับพี่น้องนะ มันก็จะมีหน้าเต๋าที่แบบถ้าดูคลิปเฮียโจ้บ่อยๆเฮียโจ้ก็จะลากสูงให้ก็มีลากต่ำให้ก็มีตัดสลับตัดเปลี่ยนก็มีเบิดนะครับผมนะ ศึกษาเอานะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับผมอุ้ยมาจากไหนว่าสามสี่ห้าเบิ้ลเสือให้บุนะอุ้ย เอาจังไหนแก เปิงตั้งตำเลยกัน ถ้าตำเข่าก็ได้บวกแล้วครับพี่น้องไม่แต่เฮียเชื่อเหลือเกินว่ามันต้องมาต่ำนะครับสูงไม่น่าจะไหลนะครับผม เมื่อกี้ว่าสูงอยู่ห่างไกลความเจริญนั่งเบิ้ลเบิ้ลสูงมาใส่เลยครับอุ้ยเนาะ แต่ไม้นี้ยังไงก็เป็นต่ำนะครับผมตามตำราที่เฮียโจ้เปิดดูแล้วนะครับ <laughs> เอาสองสามเอียว เอาสองสามเอียวอีลีครับเตะครั้งกระเดงเปิดแล้วครับบ่ต้องว่ายังหลายแล้วครับผมนี่แหละครับสเต็ปโคตรซีนสี่หมื่นเจ็ดอู้แต่ละดอกจุกๆทั้งนั้นนะครับผม นี่คือข้อดีของไฮโลก็คือว่าเวลาเขาแทง ก็คือถ้ามันเข่ามันก็เข่าแบบหนักเลยครับพี่น้องไม่เดียว ไม่เดียวนี่คือซื้อมอเตอร์ไซค์ได้คันหนึ่งเลยครับพี่น้องสี่หมื่นสี่หมื่นนะครับ นะครับเอาต่อไปเฮียก็ว่าต่ำคือเก่า เฮียว่าหน้าเต่ามันเริ่มจะเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับเพราะว่าสูงมันเบิ้ลสองตัว ถ้าลองดูไม้นี้ก่อนว่าจะเข้าต่ำไหม ถ้าเข้าต่ำเราจะตัดสูงเลยนะครับพี่น้องนะ ว่าจะเป็นตามสเต็ปนะครับผมนะ รูปหน้าเต๋ามันก็จะมีรูปแบบเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยนะครับผมเราพยายามคิดให้เป็นนะครับพี่น้องคิดให้ได้นะครับ ห้าสามห้าสองเต็มข้องกระดวงปูแล้วครับพี่น้องก็คืองามบ่หมวยเป็นจังไดจุกนะครับผมเสียวดากไหมล่ะหมวย <laughs> สามแสนพี่น้องป้าดนะ ทุนสี่พันมาสามแสนเลยเหรอนี่ อุ้ยนะครับผมนะมา ต่อไปนะครับผม ต่อไปตัดสูงบ่ต้องคิดอย่างไรครับผมจังไรก็สูงนะครับผม ดูมาตั้งแต่นะครับผม ระยะพันเมตรระยะพันกิโลก็สูงนะครับผมเขานี้ นะครับผม โอกาสที่จะเป็นสูงประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ คิดเสียว่าเฉลี่ยไปสิต่ำแล้วก็สิบเอ็ดแล้วกันนะครับผมนะ นะครับคิดแบบนี้นะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับเราจะได้บวก สาม สี่ ห้าบอกแล้วบอกแล้วคูณหาจุดครับบอกแล้วครับเร็ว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 กระเตะครั้งกันเร็ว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 เอ้ยสามเสียเตียดพี่น้อง
สี่
<laughs> นี่ครับ นี่แหละครับผมของจริงก็ต้องสเต็ปโคตรเซียนนะครับพี่น้องนะ สูตรโคตรเซียนกับศึกษาจากเฮียโจหลายๆนะครับพี่น้อง ต่อไปเฮียว่ามัสซิมาตำเสียวะน้องหมวยจะเล่นเกมกับเฮียโจนะครับพี่น้องนะ ถ้าน้องหมวยจะเล่นเกมกับเฮียโจเฮียโจจัดให้นะครับผมนะ ไม้นิด เอ๊ะ อ้าวตัดต่ำครับพี่น้องแต่กี้ชะล่าใจว่าจะมาสูงไหมแต่ ดูแล้วก็คงจะไม่นะครับผมนะ เฮียว่ามันมันจะเล่นจะเล่นจะเล่นเขาโอ้ยนะครับสูงอีกเลยครับพี่น้องเอ้ย
สี่ หก
<laughs>
หก
โอ้ยนะครับผมไม่น่าเลยนะครับไม่น่าจะแสดงกล้ามดักเลยนะครับพี่น้องเอาละสามแสนสี่ คือตั้งเป้าหมายไว้สักสี่แสนก็พอนะครับผมนะ ถ้าทุนสี่พันแตกสี่แสนนี่คือแบบอุ้ยแตก สี่พันเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่น้องนะ นะครับ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่พันเปอร์เซ็นต์ เอามา ต่ำครับพี่น้องไม่เนี่ย ไม่ต้องคิดอย่างไรครับจะได้กับต่ำครับพี่น้อง ตอนนี้เราอ่าแทงแทงโดนเกือบทุกไม้นะครับแทงผิดไปสองไม้นะครับ ไม่เป็นไรว่ากันไป <laughs> ถ้าแทงถึกทุกไม้ก็บอก โอ้นะครับมันไม่ใช่แล้วนะครับผมนะ แทงผิดแทงถึกบ้างก็ว่ากันไป เอาต่ำโอ้ยจังไรก็ต่ำพี่น้องคือห้าสองห้าเอียวห้าต่ำเต็งต่ำแล้วก็ห้าสองเอียวไปเลี้ยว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 เตะพร้องกระโดดปวดแล้วครับสามเสียเปียก
สอง ห้า
นะครับผมนะถึกใจบ่ละสะใจบ่ละ นะครับผมนะ เอานะครับผมไปกันต่อนะครับผมนะ โอ้หน้าเตานี่ต่ำพี่น้องจังไดก็ต่ำครับหน้าเตาจังสีนี่ อืมนะครับผม จังไรผู้ใดผ่านเข้ามากับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับเด้อตอนนี้เฮียโจ้ ถ้าอยากรู้ว่าเฮียโจ้บวกขึ้นมาทุน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ได้ เก้าพัน ได้ยังไงก็ให้กลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมที่ทุน สี่พัน นะครับผมอันนี้ก็ฟาดไหลขึ้นมาแล้วนะครับ นะครับผมเอามาเบิ่งกันดอกนี่ละปิดจ็อบ โอ้โห
สอง ห้า ห้า
กะว่าจะปิดจ็อบซะหน่อย อือหือลบไปหมื่นเก้าครับพี่น้องตัดสูงได้ยังไง เอาต่อไปก็คงจะเป็นต่ำอ่ะหน้าเต๋าลักษณะแบบนี้นะครับผมมีครบรถเลยนะครับมีทั้งสองตัด ต่ำตัดนะครับผมแล้วก็สี่ตัดนะครับผมหลายๆรูปแบบนะครับว่ากันไป อ่ะไปตามแล้วกันครับผมสิ่งที่เฮียโจ้จะบอกก็คือว่านะครับผมจะเน้นย้ำตลอดเลยว่าพยายามดูเขาลักษณะแบบนี้ไว้เยอะๆเพราะว่าช่วงนี้หมวยจะเป็นทำเขาลักษณะแบบนี้ตัดต่ำตัดสูงสลับไปสลับมาอย่าพยายามอยู่นิ่งนะครับพี่น้องนะอย่าพยายามอยู่นิ่งนะครับให้ให้สลับไปสลับมาดูนู่นดูนี่ถ้าเราเข้าอย่างน้อยมันต้องเข้าไม้จังๆนะครับถ้าเข้าไม้จังๆนี่คือ จบได้ครับ สองสามสี่ปิ่นจังไหนนะครับผมบอกแล้วเนี่ย
สอง สาม
ถ้าเข้าไม้จังๆจังซี่สักดอกแล้วนี่คือเต็มคาราเบลนะครับเอ้า
สี่
สี่แสนพี่น้องนะครับผมทุน สี่พัน จบ สี่แสน ถึกใจกดไลค์ใช่กด love นะครับผมกดติดตามเฮียโจ้ด้วยละกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้นะครับผมนะสุดจัดจริงๆ